สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็น EP แรกนะคะของ Timeless Tarot by หมอแคทนะคะ คงถึงเวลาแล้วนะคะที่ต้องมาเดินสาย Healing นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ไม่น่าจะมีเหตุบังเอิญบนโลกนี้นะคะ เราอาจจะมีบุญสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะ วันนี้นะคะ หมอแคทขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ครูบาอาจารย์นะคะ ครูสายจิตวิญญาณนะคะ ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นทุกๆท่านนะคะ เข้ามาเปิด โชคชะตา หรือดวงชะตา ให้กับผู้ที่บังเอิญ หรือไม่บังเอิญผ่านมาดูคลิปนี้ ผ่านไพ่เป็นดวงrandomนะคะ อย่าเอาการตัดสินใจทั้งหมดในการเปิดไพ่ไปใช้ในการดำเนินชีวิต แต่จงนำการเปิดไพ่ไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิต ถ้าใครชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ติดตามหมอแคทด้วยนะคะ วันนี้จะใช้ไพ่ Tarot Black Original นะคะ เป็นสำรับที่หมอแคทชอบที่สุดเลยในการเปิดไพ่ในวันนี้นะคะ วันนี้มาดูพลังงานของคนที่เข้ามาก่อนนะคะ ว่าตัวตนของคนที่เข้ามาวันนี้เป็นอย่างไร ใบแรกนะคะ สามไม้เท้าเป็นไพ่แห่งวิสัยทัศน์นะคะ คนที่เข้ามาในวันนี้เนี่ยเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะคะ เปิดโลกกว้าง สามารถที่จะมองหาสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตนะคะ แล้วอยากทำอะไรใหม่ๆ มองไปข้างหน้านะคะ สถานการณ์รอบตัวนะคะ ค่อนข้างที่จะระวังตัวเนาะ คืออาจจะโดนอะไรมาเยอะนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ กับสิ่งรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงาน สถานการณ์แวดล้อมทุกอย่างอยู่ในช่วงของการหยุดนิ่งและระมัดระวังตัวพอสมควร สถานการณ์อนาคตอันใกล้นะคะ ค่อนข้างที่จะกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานนะคะ เป็น Page of Wands นะคะ อยากมองหางานใหม่ๆ กิจกรรมใหม่ๆ เปิดโลกหาอะไรใหม่ๆทำอยู่นะคะ สิ่งที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดีพอสมควรนะคะ หรืออาจจะเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้มาพอสมควร ชีวิตค่อนข้างที่จะมั่นคงนะคะ สำหรับผู้ที่เปิดเข้ามาเจอไพ่วันนี้นะคะ แต่สถานการณ์บางอย่างยังต้อง balance นะคะ เช่น การเงินก็ต้องหมุนเงิน ชีวิตก็ต้อง balance ให้สมดุลนะคะ เพื่อที่จะนำพาตัวเองให้รอดพ้นวิกฤต หรือชีวิตในช่วงนี้ได้นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนใจดีนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่ใจกว้างนะคะ เป็นเพศแม่นะคะ Queen of Cups นะคะ สามารถที่จะดูแลคนรอบข้างได้นะคะ แต่ก็ใช้หลักการและเหตุผลนะคะ Justice นะคะ ความยุติธรรมกับสถานการณ์รอบข้างเป็นคนตรงพอสมควรเนาะสำหรับผู้ที่เปิดเข้ามาดูพลังงานในวันนี้ เป็นไพ่พระขึ้นนะคะ ค่อนข้างที่จะมีจิตใจเมตตานะคะ สามารถติดต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนใจเย็นเหมือนกันนะคะ สรุปแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังเป็นคนที่ดื้อรั้นนะคะ เป็น Page of Swords นะคะ กระตือรือร้นหาสิ่งใหม่ๆ ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ศึกษาวิจัยค้นพบอะไร จะต้องเจออะไรด้วยตัวเองนะคะ สามารถที่จะเหมือนนักการทูตนะคะ เจรจาติดต่อสื่อสารประสบความสำเร็จนะคะสำหรับพลังงานผู้ที่เข้ามาเจอในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดท่านใดตรงก็ขอให้กดไลค์ให้หมอแคทด้วยนะคะ และเป็นกำลังใจให้กัน โอกาสข้างหน้าจะเข้ามาดูพลังงานของคนที่เข้ามาเปิดเจอคลิปนี้ใหม่ วันนี้ทักทายกันด้วยคลิปแรก EP แรกแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข และใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ แล้วก็หวังว่าการเปิดไพ่ครั้งนี้จะเป็น guideline ในชีวิตของคนที่มีบุญสัมพันธ์เข้ามาเจอคลิปนี้ วันนี้สวัสดีค่ะ